สวัสดีค่ะ เอสิริพรค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงน่าทึ่งน่าอึ้ง Amazing Business Gano ค่ะ กับบทพิสูจน์ความสำเร็จนะคะของธุรกิจงานบุญกาโนที่วันนี้กว่า 13 ปีในประเทศไทยนะคะ เรามีผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงสุดทั่วประเทศไทยกว่า 300 รหัสค่ะ และวันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จที่น่าทึ่งน่าอึ้งเหล่านั้นนะคะ ในช่วงของรายการ Who is the one ใครคือเบอร์หนึ่งกาโนค่ะ ค่ะ และไม่ว่าผู้ประสบความสำเร็จท่านนั้นๆนะคะ จะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยค่ะ เอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จของผู้นำเหล่านั้นกันค่ะ ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปกับเอเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเอยืนอยู่หน้าโรงงานปั้นโอ่งของจังหวัดราชบุรีค่ะ และเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองของคนรวยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะนำโอ่งไปขายที่จังหวัดไหนนะคะ ตกแล้วไม่มีเก็บค่ะ เก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแตกหมดแล้วนั่นเองค่ะ และแน่นอนเมื่อพูดถึงโอ่งนะคะ สมาชิกกาโน่ทุกท่านคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าโอ่งคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความร่ำรวยในธุรกิจงานบุญกาโน่นั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะณจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะคะ เรามีผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วยสัญลักษณ์ของโอ่งทองคำกาโน่มาแล้วค่ะ และท่านก็คือ Who is the one ของเราในวันนี้นะคะ และจะเป็นผู้นำท่านใดของจังหวัดราชบุรี เดี๋ยวตามไปพบกับท่านกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเอพาท่านผู้ชมทุกท่านมาแกะรอยโอ่งทองคำผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจงานบุญกาโน่หรือ Who is the one ของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งเอว่าต้องใช่บ้านหลังนี้แน่เลย เพราะรู้สึกว่าเบนซ์สีแดงคันนี้คุ้นตาและที่สำคัญค่ะ ยังมีสัญลักษณ์โอ่งอยู่หน้าบ้านด้วย ต้องใช่บ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเอจะตามไปดูข้างในกันนะคะ ว่าท่านอยู่หรือเปล่า พี่จิรัตน์คะ พี่อ้อยอยู่หรือเปล่าคะ
ครับผมมาดูครับดูครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ WHO IS THE ONE ของเราในวันนี้ทาง GSTeamTrainer ภูมิใจที่จะนำเสนอความสำเร็จของคู่รักคู่ดอกหนุ่มสาวชาวแบงค์ผู้ค้นพบคุณค่าแห่งหลินจือ ช่วยผู้ป่วยให้หายโรค ช่วยคนโศกให้หายเศร้า ช่วยคนเราให้หายจน บุญกุศลส่งเสริม จนทั้งคู่ประสบความสำเร็จระดับแถวหน้าของภาคตะวันตก จนอำลาแบงค์สู่วิถีแห่งหลินจือได้เต็มเวลา เจ้าของฉายาผีตาโบ เขาผู้นั้นคือ Silver Diamond Director คุณจิรัฏฐ์และคุณจิราวัลย์ปั้นประสงค์
ยิ่งมองยิ่งเพลิน
ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
กำลังอ่านหนังสือกาโน่ฉบับใหม่
อ๋อแล้วคอยเอกันนานหรือเปล่าคะ
ไม่นานนะคะ
ไม่นานนะคะอ่ะ วันนี้พี่จิรัฏฐ์พร้อมนะคะ
พร้อมดีใจ
พี่อ้อยพร้อมนะคะ งั้นพร้อมเดี๋ยว
ครับเชิญหน่อยเชิญหน่อยฮะเชิญหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและสำหรับWHO IS THE ONE ของเราในวันนี้นะคะต้องถือว่าทั้งคู่เป็นต้นตำนานขององค์ทองคำในแผนสร้างรายได้ในธุรกิจงานบุญกาโน่ค่ะและยังเป็นต้นน้ำของลินจือกาโน่ในพื้นที่ภาคตะวันตกอีกด้วยนะคะนั่นก็คือ SDD จิราวัลย์และคุณจิรัฏฐ์ปั้นประสงค์นั่นเองค่ะและวันนี้ทั้งคู่พร้อมนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเมื่อทั้งคู่พร้อมแล้วนะคะต้องบอกว่านี้เอได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านของพี่นะคะต้อนรับกันด้วยห้องประชุมกันตั้งแต่หน้าประตูบ้านซึ่งมีข้อมูลทั้งเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็ดีนะคะเรื่องของแผนสร้างรายได้ก็ดีต้องบอกว่ามีข้อมูลเชิงธุรกิจตลอดทางเดินเข้าบ้านเลยทีเดียวแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามืออาชีพหรือเปล่าคะพี่จิรัฏฐ์
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าท่านยังเป็นผู้นำที่ out of the box ค่ะนั่นก็คือคิดนอกกรอบคิดแตกต่างนั่นเองนะคะวันนี้ก็เลยต้องบอกว่ามีความสำเร็จในธุรกิจงานบุญกาโน่ของเราด้วยนะคะและเมื่อสักครู่นี้เอสังเกตเห็นนะคะบ้านของพี่เป็นบ้านสองหลังหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วปกตินี่พักอาศัยที่ไหนเอ่ย
ปกติใช่ไหมคะเรามีบ้านสองหลังก็คือต้องบอกว่าด้วยกองทุนของกาโน่นี่แหละค่ะเราก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะคืออีกหลังหนึ่งเอาไว้สำหรับพักอาศัยส่วนหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเป็นส่วนของในการทำธุรกิจนะคะของกาโน่อย่างเดียวค่ะเป็นศูนย์ด้วยค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าทุ่มเทกับธุรกิจงานบุญกาโน่กับการทำธุรกิจงานบุญกาโน่ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะอ่ะถ้างั้นเออยากทราบแล้วสิคะว่าพี่ทั้งคู่มาลงหลักปักฐานในธุรกิจงานบุญกาโน่นานประมาณกี่ปีแล้วคะ
8 ปีกับประมาณ4 เดือน
8 ปีกว่าๆแล้วนะคะในธุรกิจงานบุญกาโน่และทั้งคู่ค่ะเริ่มต้นกับธุรกิจงานบุญกาโน่ได้ยังไงคะ
การเริ่มต้นในธุรกิจของบริษัทกาโน่ของพี่นั้นนะคะต้องบอกว่าพี่เริ่มมาตั้งแต่ปลายปี 2512 นะคะก็ต้องบอกว่ามีผู้เข้ามาแนะนำเรามากมายเพียงแต่ว่าบุคคลท่านสุดท้ายที่เราเลือกเนี่ยก็คือเราเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวเขาแล้วเราก็เคยทำงานร่วมกันมา แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เรานะคะ ต้องบอกว่ายอมเซ็นลงชื่อต้องบอกชื่อนั้นสำคัญมากสำหรับพวกเราและเราก็ต้องบอกว่าสมัยนั้นน่ะ หลินจือของบริษัทกาโน่นั้นยังไม่มีใครรู้จักแต่ว่าต้องบอกแต่ว่าบังเอิญเนี่ยมาเกิดโรคขึ้นกับเราก็คือริดสีดวงและเราก็ใช้นะคะหลินจือคู่นั้นน่ะกับตัวเราเองทำให้เราเนี่ยได้เห็นผลพอได้เราเนี่ยได้ของเราเนี่ยเองเนี่ยเห็นผลแล้วก็เริ่มไปสู่กลุ่มของญาติพี่น้องของเราและที่สำคัญนะคะที่สำคัญก็คือผู้แนะนำของเราอีกนั่นแหละค่ะเขาก็มาเชิญชวนเราที่จะไปดูฟาร์มเราก็บอกว่าเรามีโอกาสได้ไปเหรอเขาบอกมีโอกาสได้ไปหลังจากเราตัดสินใจไปนะคะ เราไปพบบุคคลต้องบอกว่าที่เรารู้สึกตื่นเต้นและก็ประทับใจนั่นก็คือพี่กรการค่ะเพราะว่าพี่กรการบอกสมัยนั้นนะคะถ้าคนอยู่ในวงการนี้ก็จะต้องรู้จักกันดีเลยว่าพี่เขาเนี่ยเป็นสุดยอดของทางด้านสมุนไพรเป็นเจ้าแม่กันเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะพี่จิรัฏฐ์ก็คือก็ไปสอบถามกับทั้งพี่กรการทั้งท่านบุคคลอื่นๆว่าหลินจือของบริษัทกาโน่หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ชิ้นอื่นๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างผลคำตอบที่เราได้กลับมาคือค่อนข้างจะ 100% ที่คนเอาไปใช้แล้วหรือว่าไปบริโภคแล้วเนี่ยเห็นผลหลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจนะคะเราทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะลงมือนะคะในการที่จะเข้ามาสู่วงการของธุรกิจระบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เรากลับจากประเทศมาเลเซียค่ะ
ค่ะและไม่ทราบว่าตั้งแต่เริ่มต้นกับธุรกิจงานบุญกาโน่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะชีวิตของพี่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
การเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมสิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับผมนี่ก็คือเรื่องของเวลา ก็คืออิสรภาพทางเวลา ขอย้อนนิดนึงนะครับ ผมผ่านธุรกิจขายตรงหรือเครือข่ายเนี่ยมาประมาณ 2-3 บริษัท ซึ่งมีแนวคิดตรงนี้มาตลอดอันเนื่องจากว่าเดิมเป็นลูกชาวนาแล้วก็มาอยู่แบงก์ก็ตกประมาณ 20 กว่าปี มันจึงเป็นความ จำเจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ บริษัทนั้นๆก็ไม่ใช่พอมาเจอกาโน่นะครับหลังจากที่ผมไปดูฟาร์มนะไปดูฟาร์มนี่โอเคนอกจากสินค้าแล้วผมยังไปดูระบบทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งผู้บริหารนะผมก็สอบถามแล้วก็โอเคลงประเด็นว่า ใช่เลย ที่กาโน่นี่แหละใช่นะครับเป็นความพร้อมของระบบ เพราะฉะนั้นผมกลับจากมาเลเซียจึงมุ่งมั่นอย่างจริงๆจังๆนะครับจนกระทั่งประสบความสำเร็จโดยใช้ระยะเวลาแค่ 8 เดือนขึ้นตำแหน่ง Diamond Director หลังจากนั้นอีก 1 ปีนะพิสูจน์อีก 1 ปีเพื่อจะดูความมั่นคงว่ากาโน่ยังอยู่กับเราหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ารายได้ยังอยู่ที่ 6 หลักนะครับไม่มีลดน้อยไปกว่าเดิมเลย เมื่อเราเจอความมั่นคงแบบนี้ธันวา 44 ผมจึง early จากธนาคารกรุงไทยนั่นคืออิสระทางเวลาที่ผมภาคภูมิใจ ส่วนที่ภาคภูมิใจเรื่องหนึ่งก็คือว่าการไปได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ ต้องให้คุณอ้อยเขาเป็นคนพูดครับ
ค่ะก็บอกว่าเป็นกำไรชีวิตของพวกเรามากๆเลยนะคะซึ่ง ลำพังมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยไม่อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปแบบนี้แต่ว่าเมื่อเราเข้ามาสู่ธุรกิจของบริษัทกาโน่เราสามารถที่จะ มีโปรโมชั่นแล้วเราก็สามารถที่จะฟันฝ่าต้องบอกฟันฝ่าไปได้จนสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้หลายประเทศนะคะเริ่มตั้งแต่ ไปดูฟาร์มนะคะมาเลเซียสิงคโปร์ปีนังประเทศออสเตรเลีย เซี่ยงไฮ้นะคะรวมถึงนะคะล่าสุดที่ซึ่งบริษัทเพิ่งจัดไปหมาดๆเลยค่ะก็คือดูไบซึ่งก็คือหรือที่เรารู้จักกันในนามของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ
ครับสิ่งที่ภาคภูมิใจต่อมาก็คือว่าคงจะต้องพูดถึงเรื่องรายได้เรื่องการเงินนะครับตำแหน่ง director ที่ผมได้มาก็คือเมษา43ซึ่งถ้าพูดถึงจำนวนเงินก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับแล้วหลังจากนั้นเดือนที่ 2 ขึ้นตำแหน่ง RD เลยได้มีรายได้เกือบ 20,000 บาทแล้วหลังจากนั้นถัดต่อเนื่องมาก็มีรายได้ที่ 30,000 แล้วก็มีได้ 50,000 แล้วก็มา 70,000 70,000 แล้วก็มา 90,000 แล้วก็มาที่ 140,000 กว่าบาทในตำแหน่ง Diamond Director ใช้เวลาเพียงแค่ 8 เดือนหลังจากนั้นเมื่อกี้บอกว่าเพื่อความมั่นคงดูอีก1ปีนะก็ปรากฏว่ายังรายได้ 6 หลักแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ลดน้อยไปกว่าเดิมเลยนี่คือส่วนของรายได้ส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นรถเรื่องบ้านต้องให้เขาเป็นคนพูดครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่า พอเรามีรายได้แล้วนะคะต้องบอกว่าเราก็ต้องบอกสร้างอนาคตของตัวเองเราก็ได้บ้านอีก2หลังนะคะรวมทั้งนะคะ มีรถยนต์ซึ่งต้องบอกว่าใช้เงินจากบริษัทกาโน่ที่เราทำงานมาล้วนๆก็มีเราได้ปิกอัพมา1คันนะคะรวมถึงนะคะต้องบอกว่าสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดคือรถเบนซ์ซึ่งธรรมดาเนี่ยคนอย่างเราต้องบอกว่าอาจจะไม่มีโอกาสนะคะที่จะซื้อได้แต่เมื่อเราเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะคะรายได้ของบริษัทกาโน่มีให้เราต้องบอกว่าได้มากพอที่จะสามารถที่จะ ซื้อสิ่งที่เรามีความรู้สึกฝันใฝ่ต้องบอกว่ารถเบนซ์ก็ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งอย่างซึ่งเราสามารถจะเข้ามาในการทำธุรกิจได้เพราะต้องบอกว่าพอเห็นตราสัญลักษณ์เนี่ย เขาอ่านไม่ออกแต่เขารู้ว่านี่คือรถอะไรค่ะ
ครับ สิ่งที่ได้มาคงลืมไม่ได้และคงไม่บอกไม่ได้ก็คือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนั่นคือองค์กร นะครับองค์กร 8 ปีที่ผ่านมาตอนนี้ผมปริ้นสายงานมาดูแล้วครับ 23,000 คนใน 23,000 คนนี้มีผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง DD ขึ้นไปถึง SDD ก็ตอนนี้ 28 คนนะฮะนี่คือความภาคภูมิใจและอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้ประสบความสำเร็จสิ่งที่ผ่านมาก็คือว่าเรื่องศูนย์บริการสินค้าหรือศูนย์จำหน่ายหรือศูนย์กาโน่นะครับเราตัดสินใจทั้งสองคนว่าตกลงว่าเมื่อมกราคม43มกราคม51ปีนี้เองครับเราก็เลยยกเลิกการเช่าบ้านซึ่งเป็นหลังที่2มาเป็นศูนย์กาโน่อย่างแท้จริงอย่างสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น เชิญชวนสมาชิกทุกท่านครอบครัวกาโน่มาใช้บริการได้ทุกวันเวลา 24 ชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมและครอบครัวครับ
ค่ะและท้ายนี้นะคะในฐานะที่พี่เป็นต้นตำนานของผู้ที่ประสบความสำเร็จในรุ่นแรกๆของบริษัทนะคะและมีวีรกรรมการทำงานจนได้รับฉายาว่าผีตาโบนะคะค่ะและเชื่อค่ะว่าวันนี้มีคนรุ่นใหม่หลายท่านนะคะที่อยากทราบถึงที่มาของวีรกรรมนะคะของฉายานี้ว่าพี่ได้มายังไงคะ
ครับผีตาโบเป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจและก็ภูมิใจกับฉายานี้มากๆนะครับโอเคฮะอยู่งานแบงค์แน่นอนครับระยะเวลาของการเลิกยังไงก็ต้อง6 โมงเย็นเพราะฉะนั้นหลังจาก6 โมงเย็นจึงเป็นช่วงเวลาของผมที่จะต้องออกปฏิบัติการนะครับปฏิบัติการเรื่องอะไรปฏิบัติการเรื่องพบปะผู้คนนะครับพบปะผู้คนเพื่ออะไรเพื่อการนำเสนอสิ่งที่เรารู้มาไม่ว่าจะเรื่องหลินจือไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเรื่องรายได้ไม่ว่าจะเรื่องชีวิตเราสามารถคุยได้กับคนทุกคนและก็ให้ได้กับทุกคนเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเขาต้องการอะไรนะครับเราก็นั่งคุยนั่งสนทนานี่ฮะตีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองหลายคนก็มีใครอ่ะก็ตลาดนัดโต้รุ่งไงฮะตลาดโต้รุ่งหรือร้านกาแฟหรือร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆนั่นนะไปนั่งสนทนาด้วยผมก็เลยใช้กลยุทธ์นี้ฮะสำคัญมากใช้เวลาแค่8 เดือนจึงประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงสุดแต่อย่าลืมครับทุกครั้งที่ผมออกปฏิบัติการจนกระทั่งตาเขียวช้ำเนี่ยนะครับที่ตีตาโบเนี่ยนะครับอันนี้ตาเขียวช้ำด้วยอย่าลืมกินหลินจือนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เลยไม่ตาโบจนกระทั่งปัจจุบันเพราะฉะนั้นวิธีการนี้กลยุทธ์นี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับยินดีให้เอาไปใช้ได้ทุกคนขอบคุณครับครับท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ ทำให้ผมได้มีโอกาสประสบความสำเร็จสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ได้แก่บริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดท่านเลียวซุนเสงท่าน CEO สาเลมานาดีตลอดจนกระทั่งทีมงานองค์กรนะ downline หรือแม้กระทั่ง sideline ทุกๆท่านและบุคคลอีกท่านหนึ่งที่จะต้องกล่าวถึงก็คือว่าผู้ที่มาเปิดโอกาสผมนะครับก็คือคุณพิเศษเกิดอยู่และบุคคลสุดท้ายที่จะต้องเอ่ยถึงที่เป็นแรงบันดาลใจผลักดันหรือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในสิ่งที่ผมเป็นผีตาโบได้แก่คุณจิรวรรณปั้นประสงค์ครับขอบคุณครับ
ค่ะแม้ว่าวันนี้นะคะเอจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทีหลังนะคะแต่หลังจากได้รับทราบวิธีคิดวิธีทำงานหรือวีรกรรมของทั้งสองและต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจจริงๆค่ะรวมถึงนะคะต้องถือว่าเป็นผู้นำที่ out of the box หรือคิดนอกกรอบจริงๆนะคะเริ่มตั้งแต่การตัดสินใจที่จะลาออกจากงานหลักงานประจำมาทุ่มให้กับธุรกิจงานบุญกาโน่เต็มตัวเต็มเวลารวมถึงค่ะต้องบอกว่าคนอื่นทำงานกลางวันแต่ท่านต้องบอกว่าทุ่มเวลาทำงานกลางคืนจนประสบความสำเร็จได้อย่างน่าชื่นชมในธุรกิจงานบุญกาโน่นะคะและเอเชื่อค่ะว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เป็นต้นแบบให้กับคนรุ่นใหม่ได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ Who is the one ของเราค่ะกับ SDD จิราวัลย์และคุณจิรัฏฐ์ปั้นประสงค์ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ